สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
วิเคราะห์บอลลีกคัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ดณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที แมนยูต่อ หนึ่งลบสิบ โอเลกุน่าโซชาในใหญ่ของผีแดงเกมนี้จะสลับโรเตชั่นลงทั้งหมด และยังมีตัวเจ็บค้างอยู่อีกได้แก่ผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สัน กองหลังฟิลโจนกองหน้ามาคาราฟอร์ด อามาดดิยาโล งานนี้จะมีทอมฮีตันได้โอกาสลงเฝ้าเสาคู่หลังวางวิกตอร์เดเดเลฟยืนเซนเตอร์คู่กับเอเล็กไบยี่แดนหน้า เจสซี่ลินการ์ด อองโตนี่มาซิยาว และหน้าเป้าเอดิสันคาวานี่ ด้านเดวิดมอยกุซือของทีมเยือนขุนค้อนงานนี้ก็โรเตชั่นเหมือนกันโดยลิสต์เจ็บของทีมนั้นมีเพียงกองหลังวินสตันลีดเท่านั้นไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย หน้าด่านอังฟองโซเลโอล่าจะได้ลงเฝ้าเสากองหลังเคลกดอสันยืนคู่กับเคิร์ตซูมาแนวลุกนิโคล่าวาลาซิสซาอิสเบนรามาและมิคาเอลอันโตนิโอจะคืนทัพหลังโดนแบนไปเกมก่อน คู่นี้เพิ่งจะดวลกันมาในบอลลีกและจะต้องมาดวลกันในบอลลีกคัพต่อโดยที่ทั้งคู่นั้นน่าจะปรับโรเตชันไปทั้งหมดเพื่อดวลกัน เจ้าบ้านฝั่งผีแดงเกมนี้ผลงานกำลังดีชนะสามจากสี่เกมหลังสุดและกำลังมีเกมรุกที่ดีจะเจอกับเวสต์แฮมที่ทีมเยือนจัดชุดผสมลงเล่นและไม่น่าจะเต็มที่เท่าไหร่กับเกมนี้เพราะเป็นบอลถ้วยราคาบอลนั้นออกมาที่หนึ่งลูกกับชุดผสมสำรอง วัดต่อผีแดงไปดีกว่าได้อยู่ในรังด้วยอย่างน้อยน่าจะมีให้เห็นสักเม็ดสองเม็ดผลที่คาดแมนยูชนะ สองศูนย์ อลันเชียเลอร์กล่าวชื่นชมความสามารถของโอเลกุน่าโซชาที่กล้าเปลี่ยนตัวจนทำให้ทีมเก็บสามแต้มสำคัญในนัดที่ปีศาจแดงบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษกล่าวในคอลัมน์ของตนใน บี บี ซี โดยระบุว่านายใหญ่ปีศาจแดงมีความกล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลงแท็กติกหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักในเกมที่พ่ายกับยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดกลางสัปดาห์ ชัยชนะ สองหนึ่ง ของแมนยูไนเต็ดเหนือเวสต์แฮมเมื่อช่วงบ่ายของเย็นวันอาทิตย์นั้นอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาแต่มันเป็นชัยชนะที่สามารถกระตุ้นทีมได้เป็นอย่างดีหลังจากที่โดนวิจารณ์จากความพ่ายแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ ความผิดพลาดของเจสซี่ลินการ์ดคือการมอบของขวัญให้กับยังบอยและโอเลกุน่าโซชา นายใหญ่ของแมนยูไนเต็ดก็ยังคงยึดมั่นกับการเปลี่ยนตัวเช่นนี้ในช่วงท้ายเกมซึ่งทั้งคู่สามารถแก้ตัวได้สำเร็จที่ลอนดอนสเตเดียม โซชามีความกล้าหาญและทำการเปลี่ยนตัวในช่วงท้ายเกมอีกครั้งในเกมกับเวสต์แฮมด้วยผลการแข่งขันที่สมดุล นี่คือเวลาที่พวกเขาโต้กลับคำวิจารณ์เหล่านั้น มันเหมือนกับเกมเมื่อวันพุธ เขาส่งลินการ์ดและมาติดลงสนาม และก็เป็นมาติดที่ประสานงานกับลินการ์ดจนนำไปสู่ประตูชัย จากนั้นก็ไม่มีใครตั้งคำถาม เรื่องการเปลี่ยนตัวของโซชาอีกเลย อีบิซูมามิดฟิลด์พลังขับเคลื่อนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยอมเปิดเผยความในใจเป็นครั้งแรก หลังไม่ได้ย้ายมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลตามข่าวลือที่ออกมาหนาหูมาตลอดช่วงซัมเมอร์ ดาวเตะทีมชาติมาลีวัย ยี่สิบห้า ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับไบรตันมาตลอด สามฤดูกาลหลังสุด จนถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดในวงการลูกหนังอังกฤษณปัจจุบัน นั่นก็ส่งผลให้เขาได้รับการจับตามองจากทีมใหญ่มากมายทั่วยุโรป แถมยังเกือบได้ย้ายออกจากถิ่นฟาร์เมอร์ไปจริงๆในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์เมื่อต้นฤดูกาล โดยมีลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งตามที่สื่อแทบทุกสำนักในอังกฤษคาดการเอาไว้ การที่ผมไม่ได้ย้ายออกไปทีมอื่นในซัมเมอร์นี้อาจเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลาจริงๆก็ได้ บางครั้งมันเป็นเรื่องของโชคชะตา และมันก็มาถึงในสักวันอย่างแน่นอน แต่ถึงกระนั้นผมก็มีความสุขดีกับการเล่นฟุตบอลให้กับไบรตันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามความฝันของผมก็เหมือนกับนักฟุตบอลอาชีพส่วนใหญ่ คือการได้ไปโชว์เพลงแข้งบนศึกแชมเปี้ยนส์ลีกต่อเนื่องทุกปี คว้าแชมป์รายการใหญ่ๆร่วมกับสโมสร ผมอยากประสบความสำเร็จเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเลย หก นักเตะได้คัมแบ็กแมนยูไนเต็ดรอบสองก่อนถึงคิวคริสเตียโนโรนัลโด ได้กลับหวนคืนสู่ถิ่นเดิมที่เคยสร้างชื่อในวงการลูกหนังโลกอีกครั้งสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะกัปตันทีมชาติโปรตุเกสพอได้ตัดสินใจย้ายจากยูเวนตุสเพื่อกลับมาร่วมทัพปีศาจแดงเป็นรอบที่สองโดยรอบแรกจากผลงานที่เคยค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสามถึงสองพันเก้า เล่นไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง เกมในทุกรายการยิงได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ลูก แต่ทว่าโรนัลโดไม่ได้เป็นคนแรกที่ย้ายกลับมาร่วมทัพแมนยูเป็นครั้งที่สองเพราะก่อนหน้านี้มีถึงหกคนที่เคยหวนคืนกลับสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้ว มาร์คฮิวจ์ อดีตกองหน้าทีมชาติเวลส์ต้องย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ แปดสิบ โดยเริ่มต้นแจ้งเกิดในวงการลูกหนังจากการเป็นเด็กปั้นในทีมเยาวชนของแมนยูไนเต็ดและเลื่อนชั้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากนั้นได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นต่างแดนกับบาร์เซโลนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังและถูกปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อีกด้วย ก่อนจะย้ายกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นรอบที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งอยู่ในยุคของกุนซือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและได้ปักหลักอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จากนั้นก็ย้ายไปค้าแข่งกับเชลซี เซาท์แฮมป์ตัน เอเวอร์ตัน แบล็กเบิร์น ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายในอาชีพนักเตะ และได้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลในปี สองพันสอง พร้อมกับหันไปสวมบทบาทเป็นกุนซือคุมทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีก เคยผ่านงานคุมทีมชาติบ้านเกิดมาก่อนด้วย ฝากผลงานลงสนามรับใช้แมนยูในทุกรายการ สอง รอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เกม ยิงไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม ลูก เลสซิลี่ ในด่านผู้ล่วงลับชาวอังกฤษ คงต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษ เก้าสิบ ที่ย้ายมาจากลูตันทาวน์แบบยืมตัวในปี เก้าสิบ และได้ย้ายมาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งของแมนยูในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพียงซีซั่นเดียวเท่านั้น ก่อนถูกปล่อยย้ายซบแอสตันวิลล่าแบบไม่มีค่าตัว และได้หวนกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่ไม่ได้ลงเล่นตัวจริงแม้แต่เกมเดียว เพราะเป็นตัวสำรองในฐานะมือสามนั่นเอง จากนั้นก็ย้ายไปค้าแข่งกับทีมต่างๆ และตัดสินใจเลิกเฝ้าเสาให้กับเวสต์แฮมเป็นทีมสุดท้ายเมื่อปี สองพันหนึ่ง และได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันในช่วงปีเดียวกัน ฝากผลงานลงสนามรับใช้ปีศาจแดงในทุกรายการ สอง รอบ ห้าสิบห้า เกม มาร์ค บอชนิก อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษ แปดสิบ โดยเริ่มต้นแจ้งเกิดในวงการลูกหนัง ตอนที่ถูกดึงมาเป็นเด็กปั้นในทีมเยาวชนของแมนยูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่ตอนนั้นไม่สามารถเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพได้ เนื่องจากปัญหาเรื่องวีซ่า จึงต้องย้ายกลับไปบ้านเกิดแบบน่าเสียดาย หลังจากนั้นแอสตันวิลล่าก็ดึงกลับมาค้าแข้งในอังกฤษ และโชว์ฟอร์มการเซฟได้อย่างเหนียวหนึบ และได้ย้ายกลับมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัว เพื่อสวมบทเป็นตัวตายตัวแทนของชไมเคิล ตำนานมือหนึ่งที่โบกมืออำลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง แต่กลับมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมนอกสนาม จึงย้ายซบเชลซีแบบฟรีๆในปี สองพันหนึ่ง หลังจากนั้นมีปัญหาเรื่องยาเสพติด ทำให้หมดอนาคตในวงการฟุตบอล ฝากผลงานการลงสนามรับใช้ปีศาจแดง สอง รอบ สามสิบแปด เกม พอสโค อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษถือเป็นการหวนกลับมาค้าแข้งให้กับแมนยูได้สองรอบเหมือนกัน โดยเริ่มต้นแจ้งเกิดในวงการลูกหนังจากการเป็นเด็กปั้นในทีมเยาวชน และเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี เก้าสิบสาม พร้อมกับอยู่ปักหลักจนกลายเป็นหนึ่งในตำนานกองกลางแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แม้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดเลิกเล่นในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ก็ได้หวนกลับมาช่วยทีมในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม แต่ก็เพียงแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้น ฝากผลงานเอาไว้จาก สอง รอบ เจ็ดร้อยสิบแปด เกม ยิงไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ประตู พอป็อกบา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเป็นนักเตะอีกคนที่ได้หวนกลับมาค้าแข้งให้กับแมนยูสองรอบ เริ่มต้นแจ้งเกิดจากการเป็นเด็กปั้นในทีมเยาวชน และเลื่อนชั้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ว่าตัดสินใจไม่ต่อสัญญา เก็บข้าวของย้ายไปร่วมทัพยูเวนตุสในปี สองพันสิบสอง แบบไร้ค่าตัว และโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ จนแมนยูยอมทุ่มเงินดึงกลับมาโชว์ฝีเท้าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์และเคยเป็นสถิตินักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกอีกด้วย และยังคงปักหลักค้าแข้งมาจนถึงปัจจุบัน ฝากผลงานการลงสนามทั้งสองรอบไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เกม ยิงไป สามสิบแปด ประตู ทอมฮีตัน ปิดท้ายกันที่ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษ ทอมฮีตัน เคยเริ่มต้นแจ้งเกิดในวงการลูกหนัง จากการเป็นเด็กปั้นทีมเยาวชนแมนยู และเลื่อนชั้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี สองพันห้า แต่ไม่เคยได้รับโอกาสแม้แต่นัดเดียว และถูกปล่อยให้กับทีมอื่นยืมใช้งานแบบต่อเนื่อง จึงได้ตัดสินใจขอย้ายไปเฝ้าเสาให้กับหลายๆสโมสรตั้งแต่ปี สองพันสิบ และได้หวนกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นรอบที่สอง หลังหมดสัญญากับแอสตันวิลล่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และถูกวางให้เป็นตัวสำรองในฐานะมือสามนั่นเอง